เราเริ่มจากการดูแผนที่ก่อนนะครับสำหรับวัดสันป่ายางหลวงจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ของชุมชน สันป่ายางหลวงซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองมานิดเดียวนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็จะมีทางแยกเข้ามา ก็ง่ายๆนะครับ จากวัดพระธาตุลำปางหลวงขับเลาะ คูเมืองลำพูนมานิดนึง แล้วเราก็จะมาถึงแล้วครับ วัดสันป่ายางที่อยู่ตรงหน้านะครับเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เรียกว่าประตูโขงหรือประตูทางเข้าวัดนะครับ นี่เป็นตัวแทนแห่งศรัทธาของคนเหนือ เวลาเขาสร้างวัดแล้วก็เขาจะสร้างทางเข้าที่ใหญ่มากเลย สำหรับประวัติของวัดสันป่ายางหลวงเชื่อว่าเป็นวัดโบราณนะครับผมสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโอ้เป็นว่ากันเป็นพันปีและเราเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้แหละครับคือสถานที่ ถวายพระเพลิงศพ ให้กับ พระนางจามเทวีกษัตริย์แห่งเมืองกษัตริย์ ที่เป็นสตรีหนึ่งเดียวแห่งเมืองลำพูนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวในวัดสันป่ายางหลวงด้วยกันนะครับผม จุดเด่นของวัด นี่เลยครับ ต้องถอดรองเท้านะครับ กันตั้งแต่ปากทางเข้าเลยเพราะฉะนั้น ให้เกียรติสถานที่ด้วยการถอดรองเท้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม แล้วก็บรรยากาศโดยรวมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของวิหารหลักนะครับผม ซึ่งมี องค์พระประธานประดิษฐานอยู่ด้านใน วัดแห่งนี้นะครับ ประดับประดาไปด้วย ปูนปั้น ของ เทวดาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม รวมถึงปูนปั้นที่เป็นรูปของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่คือภายในวิหารนะครับวันนี้ เงียบมากนะครับก็เลยขอเข้ามาด้วยความสำรวม ทำภายในวิหารของวัดสันป่ายางหลวงนะครับ ด้านหลังของวิหารก็จะเป็น พระธาตุหรือองค์เจดีย์นะครับ ซึ่งในทางภาคเหนือ จะมี กฎระเบียบก็คือว่าบางทีในพื้นที่บางแห่งจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าไปนะครับผม นี่เป็นสภาพของ วิหารวัดสันป่ายางหลวง แต่นี่ยังไม่ใช่ไฮไลท์สำคัญนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวเราไปเดินรอบพระธาตุ ของวัดสันป่ายางหลวงเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยกันก่อนครับ ระหว่างการเดินมาอาจจะพบกับป้ายแบบนี้นะครับ อย่าตกใจนะครับผม เพราะหลายๆที่เราเชื่อว่าในการสร้างวัดสมัยโบราณจะมีการ ฝังสิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุมงคลนะครับไว้ในตัวอาคารนี้ บางครั้งเราก็เชื่อกันว่า เราอยากจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็จะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าไปด้านในโดยเฉพาะยิ่ง ผู้หญิงที่เป็นช่วงวันนั้นของเดือนนะครับจะไม่ได้เลย เสียดายนะครับมาวันนี้วิหารนี้ปิดนะครับ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูข้างในแต่รูปแบบการก่อสร้างนี่คือเรียกได้ว่า สุดยอดแห่งความสวยงามทั้งการแกะสลักไม้การลงรักปิดทองต่างๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า ตัวอาคารที่ถือเป็นไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะครับ นี่ครับ วิหารของพระเจ้าเขียวโขง เก็บภาพกว้างๆไม่ได้นะครับที่นี่จะเป็นศูนย์รวม พระเครื่องต่างๆมากมายที่เคยมีการขุดค้นพบในจังหวัดลำพูนนะครับ ถือเป็นมหาวิทยาลัยของการศึกษาพระเครื่องลำพูนเลยก็ว่าได้เราขึ้นไปข้างในด้วยกันครับ สำหรับด้านในก็จะเป็นองค์พระประธานนะครับพระเจ้าเขียวโขงนะครับ เป็นพระพุทธรูป ต้องยอมรับว่า ผมเองไม่แม่นเรื่องของ ศิลปะอะไร แต่ยอมรับเหมือน พระที่สร้างขึ้นมาในยุคสมัยใหม่โอเคครับและด้านบนก็จะเป็นซุ้มโขงที่มีพระพุทธรูปอยู่ ด้านบน นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจหลังจากนี้อยู่ตรงนี้ครับผม เรื่องราวของ พระเครื่องลำพูนครับ ทางวัดได้ นำพระเครื่องลำพูน ที่เชื่อกันว่ามีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีมาเก็บไว้ ในตัววิหาร ที่เราสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องราวของพระเครื่องลำพูนได้นะครับ ถือเป็นอันซีนเลยล่ะสำหรับ คนที่สนใจเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์ พุทธศาสนา แล้วก็เรื่องราวของพระเครื่อง กระจกแววๆนิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า น่าจะเป็นพระคงลำพูนนะครับ เชื่อกันว่าพระคงลำพูนถ้าใครมีไว้ติดตัวนะครับ ก็จะเสริมสร้างบารมี ปกป้องคุ้มครองจากสิ่ง ให้ห่างไกลจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะครับ อันนี้ตู้ของพระคงนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นพระของเมืองลำพูน ข้อดีของพระเมืองลำพูนสมัยก่อนที่ทำให้ไม่ค่อยสูญหายก็คือขนาดขององค์พระที่มีขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เรียกว่าพระสิบสองนะครับผม พบจากหลายๆแห่งในจังหวัดลำพูนนะครับก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ในวิหาร พระเจ้าโขงเขียวแห่งนี้ ซึ่งสำหรับคนที่รักและสนใจในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องสามารถเข้ามาศึกษาได้ มาดูของจริงเลยครับ นี่ครับ ก็มีรอบๆในพระวิหาร พระเจ้าโขงเขียวแห่งนี้นะครับผม น่าสนใจมากครับ นี่อันนี้พระแก้วทั้งหลายแหล่ ของทางภาคเหนือนะครับหนูคนทางภาคเหนือเห็นแล้ว แทบจะเรียกได้ว่า ของดีทั้งนั้นนะครับ นี่แหละครับสถานที่นี้ ขอเรียกได้เลยว่า มหาวิทยาลัยแห่งพระเครื่องเมืองลำพูน วัดสันป่ายางหลวงวิหารพระเจ้าโขงเขียวครับ อันนี้เป็นมุมที่เราเดินออกจาก วิหารหลังใหญ่นะครับก็จะเห็นเทวดา ประนมกรสวยครับที่นี่ วัดนี้เป็นวัดโบราณนะครับผมแต่ว่าสถาปัตยกรรมโดยรวมที่อยู่ณที่เห็นณปัจจุบันนี้ก็จะเป็น ของ ใหม่ซะเยอะนะครับ เราก็เดินมาด้านข้าง จะมีป้ายบอกทางไปพระธาตุวัดสันป่ายางหลวงนะครับเราก็จะเดินไปตามทาง นะครับ ความยิ่งใหญ่ของศรัทธาในพระพุทธศาสนาของ ชาวภาคเหนือจะถูกแสดงออกมาจากการสร้างวัดนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าช่วยกันสร้างวัดเถอะ เรียกได้ว่าทุ่มกันเต็มที่เลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเห็นอยู่ตรงหน้าต่อไปก็คือ พระธาตุหรือเจดีย์หลักของวิหารของวัดสันป่ายางหลวงซึ่งบุทองนะครับ ทองจังโกนะครับนี่ครับ ทั้งองค์เลยซึ่งเหลืองอลามยิ่งใหญ่มาก โอ้ยมุมนี้ล่มบังเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมดีๆก่อน นี่ครับ นี่คือคำว่าศรัทธา นะครับ ประดับประดาตกแต่งมี ต้นไม้เงินต้นไม้ทองเทพ เทวดาอารักษ์ทั้งหลายแหละนี่ครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้กัน นี่คือ พระเจดีย์หรือพระธาตุของวัดสันป่ายางหลวงลำพูนนะครับผม เป็นเจดีย์แบบอลำพูนนะครับ ศิลปะลำพูนหรือศิลปะหริภุญชัยนะครับ แล้วก็มีการย่อมุมไม้ ตามศิลปะไทยทุกประการ ถือว่าเป็นวัดหลักวัดหนึ่งนะครับ มาเที่ยวลำพูนแล้ว อยากให้แวะมาวัดสันป่ายางหลวง โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนจะรู้จัก วัดในลำพูนก็เพียงแค่วัดพระธาตุหริภุญชัยใช่ไหมครับผม แต่สำหรับวัดสันป่ายางหลวงก็เป็นหนึ่งในวัดที่ อยู่คู่เมืองลำพูนมาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเชื่อกันว่าที่นี่คือสถานที่ถวายพระเพลิงศพของพระนางจามเทวีกษัตริย์เมืองลำพูนนะครับ เอาละครับ แล้วที่ไหนครับที่ถือว่าเป็น มหาลัยพระเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสันป่ายางหลวงนะครับ จะประดิษฐานอยู่ในวิหารเฉพาะของท่านนะครับ ชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเรียกกันในชื่อของพระเขียวโขงนะครับ หรือชื่อพระพุทธ รัตนมหานทีศรีหริภุญชัยนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องอย่างนี้นะครับ บางคนเข้ามาปุ๊บอาจจะเห็นองค์พระองค์ใหญ่และเข้าใจผิดที่จริงแล้วจะอยู่ด้านบนนะครับผม เป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยดำริของท่านเจ้าอาวาสองค์เก่าที่จะสร้าง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองลำพูนนะครับ เนื่องจากว่าพระพุทธรูปหรือ เอ่อ การเก็บสะสมพระเครื่องเนี่ยทำให้พระดีๆสูญหายไป ก็เลยมีการดำริการสร้าง พระเขียวโขงขึ้นมานะครับ เพื่ออยู่คู่บ้านคู่เมืองลำพูนนี่เอง โดยรอบๆก็จะมีรูปของพระเครื่องนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่โดยรอบ เป็นพระเครื่องที่อายุกว่า หนึ่งพัน ปีที่ขุดพบในบริเวณจังหวัดลำพูนนะครับ ถือเป็นมหาวิทยาลัย แห่งพระเครื่อง ลำพูนอย่างแท้จริง โอเคครับ สุดยอดมาก หลายๆคนคงอาจสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราถึงสร้างพระเครื่องไว้นะครับ แต่เดิมเนี่ย เราเชื่อกันว่าการสร้าง ศาสนสถานอันใดก็ตามในพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะต้องมีการ ดำรงสืบต่อเรื่องราวของพระพุทธศาสนา และหนึ่งในนั้นที่เป็นกุศโลบายก็คือการสร้างพระเครื่องและบรรจุไว้ในศาสนสถานต่างๆเหล่านั้น แม้กระทั่งตัวขององค์พระเองในปัจจุบันนี้ก็มีการบรรจุ พระเครื่องขนาดเล็กไว้ในตัวขององค์พระนะครับ เพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งในอนาคต เมื่อคนได้เข้ามาพบเจอพระเครื่องเหล่านี้ก็จะเกิดความสงสัยนำมาซึ่งความเลื่อมใสแล้วก็สืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไป นะครับ น่าเสียดายวันนี้ ทางวัดสันป่ายางหลวงที่จริงมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ปิดครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าวิหารพระเจ้าเขียวโขงนะครับ วัดสันป่ายางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน แล้วก็ในครั้งหน้าเราจะพาท่านไปเที่ยวที่ไหนนั้น ติดตามกันตอนต่อไปกับ ออกไป ผจญภัยท่องโลกว่างกับล้านเก้าด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ พลาดอีกแล้วนะครับผม องค์นี้ไม่ใช่พระ เขียวโค้งนะครับ องค์พระเขียวโค้งอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ด้านบนครับ องค์พระเขียวโค้งมีชื่อว่าพระพุทธรัตนมหามณี